กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของการโปรโมทของ วาย จี กันละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่าที่ วาย จี โปรโมท BLACKPINK ได้ไม่ได้เพราะมีปัญหาในการจัดการในค่ายหรือเปล่าครับ แบบประมาณว่าจะคำสองรอบแต่มีปัญหาในค่ายที่แก้ไม่ได้เลยเป็นมาหลายรอบแล้วพยายามคิดเข้าข้างตัวเองกันไป ไปดูกันหน้าฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ทีมงานน้อยทำงานกันช้าแต่ศิลปินในค่ายมีเยอะมันเลยมีผลกระทบมาโดยตลอดตั้งแต่ไอที่ไปทำรายการ Mix ไนน์ นั่นน่ะทำให้ศิลปินในค่ายเลื่อนการคัมไปหมดเลยส่วนปีที่แล้วช่วงปลายปีจริงๆจะปล่อยโซโล่ของแชงมาก็ได้นะแต่ก็เลื่อนกันไปก็ไม่เข้าใจเหตุผลอยู่เหมือนกัน ทุกวันนี้ วาย จี ยังไม่เคยออกมาพูดอะไรที่เกี่ยวกับการ comeback เลยแค่ออกมาบอกว่ามีแผนจะให้ BLACKPINK คัมช่วงต้นปีหลังจากนั้นก็เงียบหายไปยาวๆจนมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ความคิดเห็นที่สองนะครับผม มีปัญหาครับใครจะบอกไม่มียังไงผมไม่รู้นะจากคนที่ตามค่ายมานานจะรู้เลยว่า มัลติทัสกิ้งไม่ได้ทำได้แค่ทีละอย่าง ความคิดเห็นที่สามนะครับผมได้ตอบกลับว่า บางทีเพลงเสร็จถ่าย เอ็ม วี เสร็จทุกอย่างแล้วไม่ปล่อย comeback ก็มีไม่รู้ค่ายเขาคิดอะไรกันอยู่และนี่ก็คิดว่าโซโล่ของโรเซ่เนี่ยเสร็จแล้วขาดแต่ถ่าย เอ็ม วี ความคิดเห็นที่สี่นะครับ งานละเอียดลงทุนเยอะจังหวะเวลามันต้องดีแปลกไม่ได้ค่ายกำลังจนกรอบ ปีที่แล้วทางค่ายเพิ่งผ่านปัญหาใหญ่สุดๆมาเองจะมาให้เดินตามแผนปกติเป็นไปไม่ได้หรอกครับและพอจบปัญหาค่ายปุ๊บมาติดปัญหาโรคน้องโคอีกต่อให้ปีที่แล้ว วาย จี จะเปลี่ยนรูปแบบการบริหารแล้วแต่มันก็ยังไม่เห็นภาพในช่วงนี้แน่นอนครับ ต้องรอทุกอย่างเป็นปกติได้เมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะเห็นประสิทธิภาพของการบริหารรูปแบบใหม่ได้เต็มๆช่วงนี้ก็รอให้ทุกอย่างของ วาย จี มันเข้าที่เข้าทางละกันครับ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม สำหรับผมเนี่ยมีปัญหาในการจัดการจริง ถึงแม้ไม่มีสถานการณ์ปีที่แล้วหรือโควิด วาย จี ก็มีปัญหาแบบนี้เสมอคือทำตามแบบแผนที่วางไว้ไม่ได้ลองดู ลีไฮ ซี แอล วันศิลปินที่ไม่ต่อสัญญาที่ไม่ยอมปล่อยเพลงให้หรือไม่ทำให้หรือทำให้ไม่ทันหรือรอเพลงดีก็แล้วแต่แต่ผลมันคือเมื่อหมดสัญญาแล้วก็ไปหมดครับค่ายใหญ่ไม่ค่อยปล่อยให้ศิลปินได้ออกเพลงได้ทำสิ่งที่รักเขาก็ต้องหาที่ใหม่ นี่ก็วันๆลูกสาวจะต่อสัญญากันกี่คนหลังหมดสัญญารอบแรก อีกความเห็นต่อมาละกันนะครับผม มีปัญหาจริงมานานแล้วจากที่มีหลายศิลปินที่โดนดองหลายๆปีหรือบางคนก็ควรได้ออกอัลบั้มถี่กว่านี้ตามปกติของวง เคป๊อปอื่นๆบวกวิกฤตค่ายปีที่แล้วและปัญหาโรคระบาดปีนี้ของ BLACKPINK ขอเดาว่าอาจจะมีเรื่องเพลงที่ต้องรอโปรดิวเซอร์ทำมาแล้วก็เรื่องการวางแผนด้วยต้องออกในช่วงเวลาที่มั่นใจบวกกับที่ค่ายคิดว่าชัวร์สุดๆ safe สุดๆเลยวางแผนแล้ววางแผนอีกเลือกแล้วเลือกอีก อีกด้านความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับต่อให้ทางสะดวกจังหวะเป็นใจแค่ไหน วาย จี บทจะดองก็ดองได้ดูอย่างวินเนอร์เดบิวต์มาปังมากดองหายไปเกือบปีได้มา comeback บ่อยๆจริงๆก็อีกไม่กี่ปีเข้ากรมแล้ว อีกความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ มีปัญหาในการจัดการโปรโมทศิลปินจริงครับและมีมานานแล้วด้วยตั้งแต่รุ่นพี่ๆค่ายนี้คนทำเพลงเก่งดนตรีเก่งสไตล์เก่งขาดแต่ทีมงานการโปรโมททีละวงๆไปจับงานได้ทีละอย่างซึ่งถ้าเก่งจริงค่ายเพิ่งผ่านวิกฤตและกำลังอยู่ในช่วงพ้นผิดโดนใส่ร้ายเริ่มมีประชาชนเห็นใจบางส่วนจะต้องรีบโกยจังหวะนี้ไหมและ BLACKPINK เองก็กำลังขาขึ้นในอินเตอร์ถ้าคนบริหารเป็นจะไม่ปล่อยไว้แบบนี้มานานแล้วไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ในความเห็นส่วนตัวเราไม่เห็นด้วยนะถ้าจะบอกว่า วาย จี จะไม่โปรโมท BLACKPINK เลยเพราะส่วนหนึ่งที่ BLACKPINK ดังถึงระดับที่เริ่มก้าวข้ามกำแพงภาษาได้ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการทุ่มเทและโปรโมทของทางค่าย วาย จี อย่างไม่ต้องสงสัย อีกความเห็นต่อมาเลยละกันนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าปัญหาเรื่องการจัดการไม่เท่าไหร่แต่ก็มีอย่างว่าแหละแต่เรื่อง BLACKPINK เนี่ยความเห็นส่วนตัวคือไม่ชัวร์ไม่ปล่อยมากกว่าเหมือนอยากรักษามาตรฐานสูงๆออกคือปังกินยาวทีนี้การออกอะไรสักอย่างมันต้องลงตัวมากๆทั้งค่ายในและนอกเพราะวง worldwide แล้ว งานดีต้องใช้เวลาค่ายเองก็ลุ่มๆดอนๆผลเลยอย่างที่เห็น ช่วงนี้ค่าย safe หนักมากเพราะในตอนนี้ BLACKPINK เป็น main produce ของค่ายแหละกลัวออกมาแล้วไม่ดีพอเดี๋ยวได้มีหุ้นแดงเกลียวกราวอีก ความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ยอมรับเถอะว่าสั้นๆว่ามันห่วยบริหารงานองค์กรไม่ทันกินเพราะค่ายยังรวมศูนย์บริการไว้ที่หยางซึ่งตอนนี้อย่างใจอยู่ข้างหลังเชื่อจริงๆหรือว่าป้าโบบริหารหยางนี่แหละตัวล้วงลูกเลยบริหารแบบไม่แบ่งแยกอำนาจมันก็ช้าแบบนี้แหละเทียบกับอีกค่ายทำไมเขาถึงทำได้ทั้งๆที่วงก็ดังแต่เขาก็ไม่ได้ดองแบบนี้ ว าย จี มันห่วยในเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่อย่างนั้นวงรุ่นพี่และ ซี แอล ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้หรอก อีกความคิดเห็นต่อมานะครับ ตอนหยางอยู่การบริหารมันไม่กระจายอำนาจ ทุกอย่างผ่านหยางก่อน เลยทำให้อะไรก็ช้า เท่าที่ตามวินเนอร์นะ เรื่อง เอ็ม วี มิโนฉายช่อง Mnet ไม่ได้ หยางก็ต้องมาสั่งทีมงานต่อ ซึ่งสำหรับเราในมุมมองของคนทำงาน เราคิดว่าจุดนี้น่าจะมีหัวหน้าฝ่ายดิวกับช่องต่างๆ จัดการไป วินเนอร์ต้องเอาเพลงมาให้หยางนั่งฟังทุกเพลง แล้วหยางถึงจะบอกว่าเพลงไหนโอเคไม่โอเค เทียบฝั่ง เจ วาย พี ที่เขามีทีมดูแลเพลงโดยเฉพาะของแต่ละวงทำให้งานออกมาไวกว่ามาก ไม่ใช่ต้องมารอเวลาว่างของหยางแล้วเสนอเพลงให้ฟัง ยังไม่นับการตลาดแบบยิบย่อย รายการ Winner ที วี จะมีสคริปต์แต่ละตอนไปทำอะไร เที่ยวไหนบ้าง หยางยังต้องมาสั่งว่าต้องมีละคร parody แบบไหนบ้าๆ ซึ่งแบบโอ้ยงานรายการเรตี้ก็ต้องปล่อยให้ฝ่ายจัดการก็ได้มั้ง สำหรับ BLACKPINK การโปรโมทหลักๆของ วาย จี ที่เราคิดว่าทำให้สาวๆรู้จักมากขึ้น คือถ่าย fancam ลงช่อง Official กับ BLACKPINK House ตัดภาพไปการตลาดค่ายอื่น เอส เอ็ม เนี่ยปังมากๆ ช่อง YouTube ย่อย เอ็น ซี ที Diary ให้ member ทำรายการเอง เอ็น ซี ที Music ช่องทางใหม่ให้ member มา cover ตอนสมัย Wanna One กับ Stone รายการ Wanna One Go ก็ดึงแฟนคลับใหม่ได้เยอะด้วย ทำรายการวาไรตี้บวกโปรเจกต์เพลงพิเศษ อันนี้คือดีจริงๆ ของ BLACKPINK แฟนคลับแทบจะดันเองทั้งนั้น fancam คลิปเต้น list ตัดกราฟิกใส่คลิปซ้อมเต้นเอง บ้าบ้าเฮ้อ คือไม่อยากบ่นนะ แต่ค่ายอื่นทำได้ปังมาก ทำไม วาย จี ไม่ทำสักที อีกความคิดเห็นต่อมาในกันนะครับ วงมีเยอะแต่คนสกรีนงานมีคนเดียวคือหยาง ถ้างานโดนใจหยางก็ไม่ปล่อยออกมา ปัญหามีแค่ทุกอย่างต้องผ่านคนตัดสิน ไขคำและแก้งาน ผลที่ตาของการดองเปรี้ยวดองเค็มที่เห็นปีที่แล้ว วาย จี ปล่อยรั่วเพราะเรียกความเชื่อมั่นผู้ถือหุ้นใหญ่กลับมาแบบหยางไปสู้คดีอยู่ ตอนนี้ลุงแกกลับมา ข้อดีคือเอาจริงแกสกรีนเก่งงานออกมาดี แต่แกไม่เคยแบ่งงานนี้ให้ใคร ตัวลุงแกแล้วแต่อารมณ์ด้วยอยู่แบบเนี้ย เราว่าส่วนหนึ่งสำหรับ BLACKPINK เลยคือ วาย จี Play Safe เกินไป เหมือนทุกอย่างต้องออกมาดีหมด เสียเงินเสียเวลาได้แต่เสียหน้าไม่ได้ สถิติต้องปังห้ามออกมาแป๊ก จังหวะเวลาปล่อยเพลงต้องดี เพลงต้องดีถูกใจทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่งั้นห้ามปล่อยออกมา และยิ่งบวกกับนิสัยของ วาย จี ตลอดที่ผ่านมา คือเหมือนบริหารจัดการไม่ดี ทำงานเหมือนในค่ายมีทีมงานทีมเดียว ทำได้แค่ทีละอย่าง ต้องรอคิวกันอะไรประมาณนี้ YG ดูบริหารจัดการไม่ดีมานานแล้ว แล้วจำนวนวงในค่ายเทียบกับค่ายใหญ่อื่นๆ แล้วมีน้อยด้วย แล้วดูกลัวพลาดมากอยู่ ในความรู้สึกวินเนอร์เหมือนหนังหน้าไฟ ตั้งแต่ปังกับเรียลลี่ลิลลี่ก็เหมือนตัวขัดดอก คิดอะไรไม่ออกให้คำมาก่อน เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาด ดี จี ดี พอควรทุกเพลง แต่กับ BLACKPINK YG ดูยอมไม่ได้ เข้าใจว่าแบรนด์มูลค่าสูงสุดในตอนนี้ก็ระวังมากหน่อย ไม่ชัวร์ไม่ให้ปล่อยเพลงอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ